ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านสำหรับ 1,000 Subscribe ได้มาแล้วค่ะ รอมาเป็นเวลายาวนานมาก ตั้งแต่เริ่มทำนะคะทำมาก็มีอุปสรรคมาเรื่อยเลย หลานสาวเป็นคนทำให้ย่า เพราะว่า หลานย่าไม่เคยคิดอยากทำหลานบอกว่า ย่าชอบทำอะไรต่ออะไรชอบทำกับข้าว ชอบทำบ้านชอบแต่งสวนชอบตอกชอบเลื่อยอะไร คือย่าทำได้ทุกอย่าง หลานจะบอกว่าก็หลานเป็นคนตั้งชื่อให้ย่าค่ะนะคะหลานตั้งชื่อให้ว่า Everything Ann เพราะว่าย่าทำได้ทุกอย่างก็เลยจะให้ชื่อว่า everything เราก็เออ everything Ann มันก็ดีเนาะก็เอาก็เอาก็เลยทำกันมา เออรู้สึกจะได้ปีกว่าเนาะทำมาเสร็จแล้วก็ทำอะไรเล่นกับหลานกันอยู่เรื่อยๆ แล้วทำเราก็ถ่ายวิดีโอทีนึง เสร็จแล้วมีมาวันหนึ่งพูดยาวเลยนะคะ มีมาวันหนึ่งเนี่ย วิดีโอของป้ามันหายไป 40 วิดีโอ ป้ามาดูยอดวิว เฮ้ย ยอดวิวเรามันหายไป เดี๋ยวหายไป100หายไป200หายไป400แล้วช่วงนั้นมันแค่1,000วิวขึ้นมาแล้วมันหายไปอย่างเงี้ยแบบตกใจเสียใจมากเพราะว่าเราใช้เวลาที่เราเล่นกับหลาน เพื่อที่จะให้ได้ยอดวิวขึ้นมาแต่มันหายไป ตอนนี้ป้ามานั่งนับวิดีโอ อุ้ยวิดีโอเรามี100กว่าวิดีโอมันหายไปได้ยังไง40กว่าวิดีโอ เราจำได้ว่าเรามีเท่าไหร่ไงมันหายไปหายไปได้ยังไงอ่ะก็มานั่งดู หายไปเยอะเลยหายไป40กว่าวิดีโอ ไม่รู้ว่าจะทำไงทำไม่เป็นน่ะ ไม่รู้ใครจะช่วยไง แล้วถามหลานหลานก็เด็กเกินไปหลานอายุแค่11ย่างจะย่าง12ก็เลยไม่รู้จะปรึกษาใคร ป้าทำไงมะป้าลบหมดเลย ลบหมดทุกอันเลย เสร็จแล้วก็เข้าไปหาหลานบอกหลานบอกว่า ย่าลบวิดีโอออกหมดแล้วนะ เพราะว่า มีคนขโมยยอดวิวไป มีคนขโมยวิดีโอไป มันไม่มีอยู่ในนั้น มันไม่มีวิดีโอของป้าที่ป้าทำไว้ มันไม่มีอยู่ แต่ป้ามีอยู่ในไฟล์ของป้า ป้ารู้ว่าป้าทำอะไรใช่ไหมหาไม่เจอป้าเลยลบออกหมดเลย ที่ลบออกเนี่ยเพราะว่ากลัวว่าอุ้ยเขาจะทำอะไรกับเรากับหลานเราหรือเปล่า ป้าก็คิดไปเรื่อยเลยก็เลย ลบออกหมดทุกอย่าง พอลบเสร็จปั๊บก็เข้าไปบอกหลาน บอกว่า ย่าลบวิดีโอออกมาแล้วนะ หลานเสียใจมากเลยหลานบอกทำอย่างนี้ได้ยังไงอะ่ะทำไมจะทำอะไรไม่ปรึกษาก่อนเขาเป็นโปรดิวเซอร์นะ <laughs> เขาบอกกับป้านะเขาว่าเป็นโปรดิวเซอร์นะย่าให้เขาเป็นโปรดิวเซอร์แต่ทำไม ย่าทำอะไรถึงไม่ปรึกษาเขาอ้าวทำไงล่ะ เราเสียใจอะเนาะเลยทำใหม่ว่ารุ่งขึ้นทำใหม่เลยรีบทำวิดีโอใหญ่ทำส่ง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 ทุกวันจนกระทั่งทุกวันนี้ บางวันนะทำส่ง3-4วิดีโอ เพื่อที่จะให้ยอดวิวขึ้นมา เพื่อที่จะโชว์หลานว่าย่ายังทำต่ออยู่นะ แต่หลานโกรธแล้วหลานไม่สนใจแล้วย่าจะทำยังไง <laughs> เพราะว่าย่าไปลบของเขาเราคือเราทำวิดีโอเล่นกันอยู่เล่นหมากเก็บกัน เล่นกันวันฮาโลวีนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวิดีโอมันหายไปหมดไงเขาเสียใจมากเขาเลยไม่สนใจย่าเลยเออไม่เป็นไรตอนนี้ พอทำได้พับก็บอกว่า ย่าถึง1,000 sub ถ่ายรูปส่งจึ้งส่งมาให้หลาน เย้ you make it you make it หลานดีใจย่าทำได้แล้ว ตอนนี้ เราอยู่ช่วงนี้เราไม่ได้เจอหน้ากัน2เดือนตั้งแต่มีปัญหาเรื่องโควิดเราไม่ได้เจอกันเลย2เดือนกว่าแล้วค่ะแต่เราก็ยังเปิดกล้องคุยกันแต่มันก็ไม่เหมือนกับเราอยู่ด้วยกันเรากอดกันนะเนาะมันคนละอย่างกันค่ะ ก็เลยต้องบอกว่าขอบคุณมากขอบคุณ FC ทุกๆท่านเลยที่ทำให้ป้ามาถึงวันนี้กว่าจะมาอยู่ตรงเนี้ย มันยากมาก2เดือน2เดือนเต็มๆไม่ได้หลับไม่ได้นอนตีสองตีสามไม่นอนพยายามทำพยายามเข้าไปหาคน subscribe ซึ่งเราก็ทำไม่เป็นนะก็ทำไปเรื่อยวันหนึ่งเข้า5คนอู้ดีใจมากเลยแต่พอมาเราเริ่มรู้ว่าเราทำยังไงทำได้มันก็เลยได้ขึ้นได้ขึ้นเรื่อยๆแต่เหนื่อยค่ะเหนื่อยมากเพราะว่าเราทำไม่เป็นป้าทำตั้งแต่น้ำหนักป้าเนี่ย118 พาวด์วันนี้114 พาวด์ของเมืองไทยเท่าไหร่ป้าก็ไม่รู้แต่ ต้องบอกว่าดีใจดีใจมากๆดีใจมากๆค่ะได้แล้ว 1,000 sub ตอนนี้กำลังจะไปซื้อไอศครีม <laughs> ป้าชอบกินไอศครีมโคนของแมคโดนัลล์ค่ะบอกลุงเอ้ยออกไปกินไอศครีมโคนแมคโดนัลล์กันดีกว่านะ เดี๋ยวเราก็จะนั่งรถไปด้วยกันตามมาเลยค่ะ พามาแมคโดนัลล์ค่ะ อยากจะกินไอศครีมนะคะฉลองครบ 1,000 subscribe เย้ <laughs> เข้าตรงนี้เหรอ อากาศร้อนๆอยากกินไอศครีมค่ะ ติดแถวยาวเลย
And a large iced coffee?
Mocha.
Iced mocha?
Yeah, huh. And one ice cream cone.
We don't have the ice cream cones.
Oh no
No ice cream cone. You want French fry?
no
That's all we need. Thank you.
อยากกินไอศครีมโคนไม่มีอดกินเลย ไม่เป็นไรไม่ได้กินไอศครีมก็กิน แมกมอคค่าแล้วกันเนาะป้าแอนเป็นคนไม่กินกาแฟนะแต่ว่า กินได้วันนี้ขอกินหน่อยค่ะได้มาแล้วค่ะ อภินันทนาการจากลุงฉาฉลองครบรอบ1,000 sub กินกาแฟน่ากินมากเลยนะเนี่ยขอตะบะแตกตอนนี้ก่อนนะขอกินก่อน อร่อยจังเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ ไม่เคยกินเลยกาแฟอร่อยอร่อยแบบนี้ <laughs> เพราะว่าป้าเป็นคนไม่กินกาแฟไง อร่อยอ่ะ ตายแล้วเดี๋ยวติดใจละเดือดร้อนเลยเนาะ โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับ1,000 subscribe ในวันนี้ บ๊ายบาย